ครับ มันต้องมีวิธีครับในการต่อยครับปรับอารมณ์กันนิดนึงครับก่อนที่จะไปดูมวยชาย ต่อยซ้ายครับ เจอคีบอีกแล้วครับคีบติดอีกแล้ว
โอ้มาเฟียนี่ก็ถือว่าแข็งใช้ได้นะ
ซ้ายครับ ถีบไปครับ ตีครับยัดคืนครับยัดมายัดคืนอีกที
นะครับ เอาละครับแหมมีหมัดขวานี่เมื่อสักครู่ครับ โอ้ใช้ได้เหมือนกันครับอุ้ยเจอขาดูครับอาวุธอื่นๆโอ้โดนเข่าอีกแล้วครับโอ้สู้ได้ดีครับเดินมาเตะขาจับรวบแล้วและโดนเทครับโอ้
ครับ มันต้องมีวิธีครับในการต่อยเอาครับโอ้โหลุยต่อครับลุยต่อครับตีต่อตีต่อครับเตะคืนไปครับมาเฟียเจอศอกมา
ตำโหมดนะครับตำบลแม่ขรีจังหวัดพัทลุงนะฮะ อ่ะลุยต่อครับยกนี้
ลุยกันใหม่ถีบยอดอกไปครับ
เป็นแชมป์ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินในรุ่นหนึ่งร้อยห้าเฟียก็เดินครับดูครับ ไม่กลัวครับแม่จะเกี่ยวขาไม่ได้ แม่แต่ว่า
ดูคะแนนยกที่ผ่านมานิดนึงครับก็ยังเป็นทางด้านมงกุฎเพชรครับสิบแต่กำลังสาม
ที่แล้วนะครับโอ้โหเป็นของมงกุฎเพชรค่อนข้างจะโดดเด่นครับยี่สิบสี่ต่อสิบนะครับอีกแค่สี่สิบวิเท่านั้น เดินเข้ามาใหม่ครับอายุเนี่ยสิบหกปีเอง ไปที่มุมแดงครับ มงกุฎ